เหรียญอะไรนะครับ มีตึกสองข้างนะครับ เหรียญอะไรนะครับ มีตึกสองข้างนะครับ เป็นรูปตึกแบบนี้นะครับ ข้างหนึ่งใช่ไหมฮะ แล้วก็มีด้านตึกแบบนี้นะครับ ข้างหนึ่งนะครับ วิธีการอ่านเหรียญเนี่ยเขาบอกว่าให้อ่านตามขอบแบบนี้นะครับ ให้อ่านตามขอบแบบนี้นะครับ ว่าวันที่เท่าไหร่ประเทศอะไรนะครับ เหรียญนี้นะครับ เขียนว่า 125 ปี125 ปีอะไรเอ่ย กรมศุลกากรนะครับ กรมศุลกากรนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจเหรียญนี้นะครับ ติพร้อมแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ เหรียญละ100เดียวนะครับ แบ่งปันให้เพื่อนๆ100เดียว แต่ว่าเวลาจะสั่งซื้อเนี่ยถ้าเพื่อนบอกมาว่า 120 ปีนะครับ กรมศุลบางทีติก็จะนึกภาพเหรียญไม่ออกนะครับ เรามาตั้งชื่อย่อให้เหรียญกันโดยการบอกว่าเป็นเหรียญ10 บาทนะครับ วาระที่ 9 ของประเทศไทยนะครับ วาระที่ 9 ของประเทศไทยแบบเนี้ยติก็จะแบบอ๋อ V9 เหรอ ติก็จะมาดูในแผงนี้อ๋อ V9 รุ่นนี้แบบนี้นะครับเวลาเพื่อนๆอยากได้ก็ระบุมานะครับใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปก็คือใส่เบอร์โทรที่อยู่กับจำนวนเหรียญที่อยากได้ขึ้นมานะครับ หรือไม่งั้นก็กดติดตามทักแชทเข้ามาก็ได้ครับ